สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับพี่น้องเนาะ ในวันนี้นะฮะก็เลาะนะครับพี่น้องเลาะป่าเลาะเขาหาเห็ดนะครับ ก็มากันสองคนนะครับลุงนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับมาก็มากับบ่าวเอนะครับ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะก็มาหาอยู่ที่บ้านห้วยเบือกนะครับ บริเวณที่เรามาหาปีที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี ก็เดินทางมาตั้งแต่ตีห้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาถึงป่านะผมก็ได้หลายดอกแล้วเนาะทุกท่านนี่มีแต่ดอกบานๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ๋ยนะเอาเก็บดอกบานไว้ก่อนนะครับพี่น้องเห็นละโงกเหลืองนะครับนะก็นู่นแล้วครับป่าเห็ดนะอู้พี่น้องเอ๋ยเจออีกแล้ว นี่ป๊าดมันเห็ดละโงกเหลืองนี่ มันสวยกว่าที่ภูเขาโล้นเนาะมันดอกมันใหญ่ป๊าดทุกท่าน สวยงาม นี่ครับดอกหนึ่งโอ้โหสองดอกเลย สวยงามสวยงาม ไปเก็บกันไปเลาะไปด้วยกันนะครับ วันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ป่ามันไม่ค่อยโลกเหมือนภูตะมองเออภูเขาโล้นเนาะนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เขานำวัวนำควายมาเลี้ยงนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ไม่ค่อยมีก้อนหินเท่าไหร่เนาะมันหาง่ายนะครับพี่น้องถึงแม้เราจะเดินทางมาระยะทางก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ แต่มันก็ถ้ามาเจอเห็ดออกเยอะนี่มันก็คุ้มค่านะครับพี่น้องก็ไม่ค่อยมีคลิปนะเออไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ มันไม่มีสัญญาณเนาะบอดสัญญาณนะครับนู่นนะครับกลับบ้านนู่นแหละเดี๋ยวลงคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันนะครับผมป่ามันกว้างนะครับทุกท่านเนาะบ้านห้วยเบือกนะครับไหนบ่เห็นแต่ดอกบานปะบานก็ไม่เห็นฮะดอกบานก็เก็บนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเห็ดอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่เขามา ส่องเอาคืนหมดแล้วบ่ โอ้ทุกท่าน ปาโต เจออีกแล้ว นี่นี่นี่ โอ้โหนู่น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  พี่น้องอ่า เก็บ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  โอ้สวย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 นี่ โอ้บริเวณนี้แจ๋วเลยนะครับทุกท่าน ดอกสวยนะ ไม่มีอีกบ่หมดแล้วบ่ อะไรนะ โอ้ไม่ใช่ อ่า มัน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 โอ้มีแต่เห็ดละโงกเหลืองนะครับพี่น้อง ไป เลาะไปเรื่อยๆครับ วันนี้มาแค่สองคน นะฮะ โอ้เดินง่ายกว่าเมื่อวานเลยนะครับพี่น้องเอ๋ย เมื่อวานเนี่ยโอ้โห ล้มไม่รู้กี่ครั้งนะฮะ ป่าก็รกนะครับทุกท่าน โอ้มาเจออีกแล้ว เอฟ ซี เอ๋ย อ๋อ ดอกบานเนาะ บานก็เก็บก่อน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ๋ย เรามาไกล นะครับเอาบานไว้ก่อนเนาะ ดอกบานก็เก็บ กินน้ำนัวมันเนาะ เห็นแต่ดอกบาน อืม บ่ โอ้บานโพดนี่ <laughs> เฮ็ดมาหาก็อ้อบ่นั่นเหรอ บ่ เฮ้ยพี่น้อง บ่าวเอ๋ชื่ออะไรครับทุกท่าน
เห็นแล้ว
โอ้โห พี่น้องเอ๋ย นี่ครับ
สิบกว่าดอก
<laughs> โอ้เจ๋ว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  นะครับ ฮะ เลาะไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเนาะ เราก็ไม่
เกือบมีลงมาเว้ยเนี่ยกันนี่
ฮะ เกือบไม่ลงมา
เออเดี๋ยวเขาไม่เห็น
ไป มีส่วนมากมีแต่เห็ดละโงกเหลืองนะครับ พี่น้องเอ๋ย นะ ไป เลาะไปเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ทุกท่าน เห็ดไข่เห็ดมัน นะครับป่ากว้างขนาดนี้เนาะ ผมว่าเห็ดเพิ่งจะทยอยออก นะครับ โอ้ยเขาลงมากายแล้วนี่ อืมต้องยับขึ้นไปผู้ แล้วยังห้ามไปเท่าฝ่านั้น มาได้มามาได้อยู่ส่วนปีเนาะ ไป <laughs> มีแต่ไข่ นะครับ อ่ะ เจอกันใหม่นะครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ